เอาละครับผมครับคุณชายฟิวอีกแล้ววันนี้ในเกม Minecraft Pixelmon Generation เหมือนเดิม ต่อจาก part ที่แล้วเลย part ที่แล้วเราจบคลิปไปแถวนี้แหละ ขี่เลยโคต้าอยู่แล้วเราก็ลงมานี่ไปนี่ออกมาแล้วขี่แล้วก็เปิดคลิป มา part ที่แล้วเราบอกว่า จะมาเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ เปลี่ยน โปเกมอน ที่สู้ ตอนแรกเป็นปิกาจู ใช่เปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นอะไรวะ อันไหนวะ อันนี้ใช่ ตอนแรกเป็นคอยคิง แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็น ตัวนี้นั่นเอง สีอะไรดีวะ ใช้นี่ก็ได้ 100ไปเลย ถ้าอะไรช่างมัน แรนดอม โป๊ะ นี่ <laughs> ตัวที่สอง เหมือนเดิม ก็100ไปเลย ใช้นี่ด้วย แรนดอม อีกสักตัว 4ตัวเลย จัดไป <laughs> ปั๊มเวลรัวเวลพันแม่ง <laughs> ตัวนี้ไม่ได้ แรนดอม แล้วก็อีกสักตัว ตัวสุดท้าย ต้องปรับก่อน แล้วค่อยปรับเวล เจ้า แรนดอม จึง โอเค ไอ้นี่ยัง drop เหมือนเดิมใช่ไหม500 500เรามันยากขึ้น เราเปลี่ยนเป็น 1,000 แล้วกัน เอาไปซื้อของ เอา ต้องอะไรวะ แป๊บหนึ่ง ลืม นี่บอส ระดับ ultimate ไปเลย นี่ก็ ultimate นู่นก็ ultimate ได้เวลรัวๆแล้วคราวนี้ มาลองเลยดีกว่า ไป Mega Power Up Punch แล้วก็ Law of Timing วิงวิงก็ เฮ้ย นี่มัน เดียก้า เมก้า เมก้า เดียก้า โห มันอยู่ใต้ท้องมัน โห รอทำไม่ค่อยเข้าเลย อ๋อ มัน อันนี้แน่เลย มันเป็นธาตุ โอ้โห หลับ สวยละ ต้องใช้ธาตุไฟติ้งสู้มันว่ะ ช็อตแม่ง เอาละเปีย โอ้โห โดนท่าหลับ สวยแล้วไง Wake up ตื่นสักทีแม่งหลับอยู่นานเลย แล้วกันเผา Aura Sphere อะไรวะ เดี๋ยว แป๊บขอตั้งใหม่เอาไอ้ท่าหลับแม่งออก แม่งช้าคลิปหนึ่งจะช้า ช้าเพราะมันนี่แหละ ท่าหลับออก จึ๊บไหนว่าท่าหลับ นี่ท่าร้องเพลงมันเนี่ย อันนี้เป็นอันตราย Sing a song โอเคประมาณนี้ ถ้าอื่นเอาไว้เถอะ เราเอาประมาณที่คิดว่ามันทำให้เราหลับออก แต่ไม่รู้มีท่าอื่นหรือไหมต้องดูอีกทีหนึ่ง <coughs> เรายังไม่ได้หัว Wither มาเพิ่มเลย หัวเดียวไปเลย โอ้กลับไปนอนดีกว่า <laughs> ต้องไปนอน เช้าสักทีสี่วะ ปอง นอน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 นั่นไง เอาไปต่อยแมว no นอนทับเรานี่แหละ ให้มันนอนทับเรา มีคนต่อยแมวอ่ะโอ้ กดผิด สู้ได้ปะ Power up punch Aura Spear ใช่ป่าวะ หรือว่า Law of Time มันแรง ไม่ Power up punch อะแรง โอ้ยโอ้มันเล็งทำไมมันเล็งแต่ลูคาริโอวะ อ่ะ Flash Cannon ทำไมมันไปโดน กดผิดอีก เฮียค้าง ค้าง โอเคต้องกด enter ว่ะ เออ เออ เออได้เวลจริงด้วยว่ะ เออ ปุ้ง ปุ้ง โอ้ทีเดียวตายอ่ะมันโคตรโหด <laughs> โหดแบบไม่รู้จะโหดยังไง เออนั่นแหละ โอ้ได้เป็นหมื่น <laughs> EP เป็นหมื่น มีคนว่าเราโกงไหมนี่ เราอยากให้ซีรีส์นี้มันแบบไปเร็วๆหน่อย รู้สึกเราช้ามามากแล้ว มันควรจะได้เยอะกว่านี้ <laughs> อ่ะแต่ไม่เป็นไร อ่ะเปิดต่อ เอาอะไรแรกดีวะ อ๋อ ทุนเรา ถ้าเราสู้เอาอันนี้เราก็จะไม่ได้ จะไม่ได้บอลเพิ่ม เราต้องทำใจเอาไปแลก lucky block แทน ติด paralyze อีก โอ้ โกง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  <laughs> แล้วว่าเขาได้ด้วยล่ะ ฮะ ป้อง ได้พันเองอ่ะนู้นแม่งได้เป็นหมื่น ป้อง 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 เวลตัวละครละอัพเลยวะ ป้อง มาฮ่าฮ่าฮ่าฮิวก่อน ฮิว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 เร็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 วเวลาจะไม่มีเร็ว ลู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  ไหนวะไหนวะนี่นี่นี่ตะวันอยู่นี่ ป๊อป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 20 อัน ฮะเดี๋ยวเราใช้เพชรด้วยเลยกว่า เพชรสักเม็ดหนึ่ง นะแลกมา เมื่อเป็น24เท่า part ที่แล้ว อ่ะเร็วรีบไปทะเลทรายก่อนที่มันจะมืด แล้วเราก็จะไม่เจอกาดอน เราควรไปอยู่ตรงไหนวะ เพื่อจะได้เจอกาดอนเราควรจะบินไปที่อื่นสักหน่อยหนึ่ง ไหนดี ฝั่งนู้นอะฝั่งไหนวะฝั่งไหนวะ ฝั่งไหนวะที่มันทะเลทรายกว้างๆ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไอ้นี่มันเหนือไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนู้น หรือเปล่าวะ เดี๋ยว รู้สึกเราจะบินอ้อมไปนู่นนู่นนู่นแล้วก็มานี่ อ่ะนี่ไงนี่ไงทะเลทราย Desert Hill มีไหมแถวนี้ นี่ไง Desert Hill ตรงนี้เลย เราจะหาที่ร่มเปิดได้ยังไง เปิดในนู้นก็ได้วะ แดดมันจ้าซะเหลือเกิน ปึ๊บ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  อ่ะเปิด ป้อง ตัวนี้เอโมก้าไม่เอา ไอหมู หมูมันเดินตามแครอท เนี่ยสับหมูให้ดูไหม เฮ้ยเอาออกก่อนออกก่อน ต่อยต่อยสักทีเออ เออเออ อ้าวแล้วตัวข้างล่างมันหายไปไหนวะ อ้าว โอ้มันเบียดกับหมู ตัวนี้ puzzle ไม่เอา นก ขนาดนกยังติด อ่ะช่างมันละกันเอามาตรงนี้ก็ได้เออนี่ตรงนี้ เรียวรู้ใหม่แล้วเหรอ part นู่นก็มา part นี้ไม่น่าจะตำนานออก part ที่แล้วแม่งออกไปสองเฮ้ยเฮ้ยเมตากอสเมตากอส เมตากอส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  จะตายเออนั่นแหละนั่นแหละ เออใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยเว็บ เดี๋ยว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  เราขอลองควิกบอลก่อน ได้ไหม หนึ่ง เอาครั้ง สวยแล้ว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  เออ เอา <laughs> เออ ได้เถอะ เราขี้เกียจเปลืองบอลอื่นเยอะ อันนี้ขอเร็วๆหน่อยไม่ได้หรือ ต้องไปปิ้นนู่นนี่นั่นอีก คงจะไม่ได้ เออโอ้ย โอ้ย ตายเลย <laughs> ตายเลยเหรอ โอ้คอยคิงมาอย่างนี้หนีดีกว่า ตอนออกมาแม่งไม่แหลก เดินห่างปุ๊บแม่งแหลกนู่นไงถ้ำ ทรายนั่นเองโอ้ ง่ายง่ายง่าย ดีที่มันเสียงยังไม่ดีเลย กดหยุดอาทัน เปิดป้อง ป้อง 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออโรราเปล่าวะออโรราว่ะ ออโรราเออจับแม่ง ตัวเมียว่า ตัวเมีย ไม่ได้ ขอตัวนี้อยากได้ แม่งเป็นไอ้นี่เลย ต้นมะพร้าวของจริงเลย <laughs> เออ ควิกบอล หนึ่ง สองสามสี่หรือยังโอเคสี่แล้ว <laughs> ได้มาแล้วไอ้คอยาว ตัวนี้ไม่เอาแล้ว ขี้เกียจจับ ควิกบอลแล้วก็จะหมดแล้ว เออเสียไปเยอะ เออไม่ตายด้วย โดน power up พันอีกสักนัดนึงนั่นแหละ เอ้ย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  ป้องเพนกวินจักรพรรดิ ไดโนเสาร์ใหม่แล้ว <laughs> ขี้เกียจไปเก็บเวลเหลือเกิน ไอตัวนั้นแม่งก่อจะไก่ล่าง เฮ้ยปิกาจูปิกาจูปิกาจู ปิกาจูซาโตชิ ปิกาจูซาโตชิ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 อย่าหนีถอย ถอยไปถอยไป อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนทิ้งทิ้ง ปิกาจูซาโตชิ เอ้ย อย่างนี้สิวะ แม่งตัวก็เล็ก บาก็มันก็ไม่โดน นี่แหละ Quick Ball Desert Hill Desert Hill เร็ว เร็ว เร็วนั่นแหละ อยู่ไหน ไหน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  Desert Hill Desert Hill ตัวอะไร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  ฝั่งไหนวะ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  ไหนวะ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  ไหนวะ นู่นเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนวะไหนวะไหนวะ ไหนวะ Desert Hill แถวนี้แถวนี้ต้องแถวนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มันเกิดอีก ไหนอยู่ไหน Desert Hill ไหนวะ ก็แถวนี้นี่ เดี๋ยวขอหาหมู่บ้านแป๊บ เปิดพิกัดหมู่บ้าน นึกว่าจะเป็นฮูป้าวะ ฮูป้าจะมาอีกแล้วเหรอ ไม่จริงมั้ง <laughs> ฮูป้าไม่น่ามาติดกันเนาะ Desert Hill มันต้องการ์ดอนมั่งแหละ ที่ไหนวะ ตรงนี้ก็ไม่มีวี่แวว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีนี่ไงการ์ดอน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  สุดในที่สุดก็เจอแล้วการ์ดอน อยากถ่ายรูปตรงนี้เหลือเกิน เดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายแล้วกัน Heavy Ball ได้ไหมนะ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไปสูงเกิน Flamethrower เฮ้ยอะไรวะ ทำไมมันตายในฮิตเดียว การดอนมันโหดกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมวะ ทำไมมันปล่อยอย่างนี้ หรือว่าลิซาดอนเรามัน <laughs> stat ดู stat ลิซาดอนดิ สาย special attack ว่าแล้ว <laughs> damage เมื่อกี้แม่งโคตรแรง เออ การดอนไม่ออกแล้ว เฮ้ยมันไส้ บอลระดับอะไรวะ Legendary มันแปรี่นี่หว่า มันต้องโดน สวยละ โดนสลีป งานงอกงานงอก น้ำซุดศูนย์แม่งโถ่เอ้ย ช่วงเมื่อกี้เสียงดีเลยหรือเปล่า อ๋อจับไม่ได้นี่หว่าลืม <laughs> อะไรวะ โอ้มันโกงมันโกง โอ้ยแม่งแรงจังเลย อือหือ ไฟก้อนเราไม่อยู่ด้วยไฟก้อนเราจากไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้จะตายแล้วเออโดน เฮือตาย ไอ้นี่ไม่ติดสลีปใช่ไหม ติดแล้ว เออตื่นตื่นตื่นนั่นแหละนั่นแหละดีดีดีติดพาราไลท์ ดีมากดีมากเอ้ามันยังตีได้ เร็วเร็วเร็วรีบตื่นรีบตื่นเออ ไฟพัน ตื่นดิ ตื่น เออ เออหมดแล้วลาก่อนกลับบ้าน กลับไอ้นี่ดีกว่า <laughs> ดาว14สาเจอกาดอนแม่งเอ้ย ทำไมวะ ทำไมเนาะทำไมเนาะทำไมเนาะ ทำไมกาดอนต้องตายจากเราไปด้วย อ่ะช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวจะได้อยู่ทะเลทรายยาวๆจะได้แสบตายาวๆ part นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe ด้วยนะปุ่ม sub อยู่ซ้ายบนนั่นเองวันนี้ไปแล้วขอ120 ไลค์ไว้อะไรให้กาดอนตัวเมื่อกี้ โอ้โหอุตส่าห์ตามหามาหลาย part เอาอย่างนี้เลยเหรอโดนลิซาดอนพ่นไปทีเอาตาย แม่ ไปแล้วบ๊ายบายเย้อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะไปแล้ว